เรียบร้อยเลยลูก ขอบคุณหลาย ๆ แม่อัดวิดีโอ
ไม่เป็นไรแค่ตรงนี้แหละช่วยได้เลยนึกว่าไปทำหลังงาน
บอบอ
นั่นแหละ
โอเคนะ
เอามาแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดค่ะกลับมาทำงานเลย
จ้าจ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีนะคะ พี่น้อง สวัสดีเนอะ สวัสดีนะคะ อ้าวเมื่อกี้ไม่ถ่ายวิดีโอไว้ไม่ได้ มาแล้วหนึ่งคน สวัสดีนะคะพี่น้อง พบปะ สังสรรค์ สุขสันต์วันอาทิตย์เนอะพี่น้องจ๋า มาคุยกัน มาคุยกันสักพักนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ยายก็ ทดลองเหมือนเดิม สวัสดีนะคะ ยิ้มหวานจัง ยิ้มหวานจังเต็มทางไปเลยนานครับค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายไทยไทยนะคะ พบปะ พูดคุยกับยายไทยไทยนะคะ สวัสดีจ้ายาย สวัสดีเจ้าสาวดอย สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะแม่ไทยไทยจากนิสานลอนดอน สวัสดีค่ะ แล้วสมมุติว่าถ้าแม่อยากจะอ่านคอมเมนต์ต่อไปแม่ก็กดตรง คอมเมนต์เหรอ สวัสดีค่ะพี่นิสา สวัสดีค่ะนิสาจากสาวดอยนะคะ แหมมันลูกเล่นเยอะนะว่าไปแล้วนะ แวะส่งกำลังใจเดี๋ยวขอตัวงานค่ะ โอ้ ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณไปเลยลูกไปเลยเจ้า ยายขึ้นไม่โดน ยาย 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 เด็กหญิงไทยไทยทดลองค่ะนะคะ สาวดอยสตอรี่เยอะค่ะ ลูกเล่นเยอะจริงๆนะคะ อ๋อสาวดอยแม่ ยายไทยไทยใส่กุญแจให้นี่ เอาไหม อย่าไปอย่าไปสาวดอยเพื่อนบ้านนะ สาวดอย ยายไทยไทยใส่กุญแจให้เอาไหม ยายไทยไทยแล้วแต่เจ้าโอเค ยายจะได้มีเอาเอางั้นอีละเอางั้น ยายใส่เลยนะ เพิ่มผู้ดูแลสาวดอยสตอรี่ใส่แล้วลูกใส่แล้วค่ะขอบคุณเด้อ ยายไทยไทยจะได้มีแอดมิน <laughs> โอ้ยเหลืออีกหนึ่งวันพี่น้องพรุ่งนี้ไปหาหมอจะได้ไปทำงานแล้วเนอะ นิสาสาไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะนะคะได้ลูกได้ได้ค่ะได้ได้เลยนะคะ สาวดอยสตอรี่นะคะ ยายยังไม่ได้อ่านเนาะแป๊บแป๊บหนึ่งเนาะ มันยิ้มนิสาบอกยิ้มหวานจังเลยนะคะเดินไปเลยสวัสดีเจ้ายายสาวดอยสตอรี่สวัสดีนิสาสาวดอยนิสานะคะสาวดอยแวะมาให้กำลังใจยายไทยไทยนะคะหัวใจพลังบวกจากสาวดอยสตอรี่เนอะ สาวดอยก็บ้าน YouTube ตุ๊กตา Wi-Fi เยอะค่ะนะคะ สาวดอยก็ให้สู้ๆหัวใจพลังบวกนะคะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม บ้าน YouTube นะคะ พลังบวกตุ๊กตา Wi-Fi ยาวไปยาวไปนะคะ สาวดอยก็บอกแล้วแต่เจ้านะคะสาวดอยก็หัวใจพลังบวก ตุ๊กตา Wi-Fi นะคะขอบพระคุณเนอะที่เข้ามาคุยกับยายไทยไทยยายขึ้นไม่นานเนอะขึ้นไม่นานนะคะ ยายแค่คิดถึงนะคะแล้วก็ มาบอกเล่าเก้าสิบ ยายไทยๆนะคะ ในชีวิต ช่วงนี้ ก็อยู่แต่หมอนะคะ แล้วก็ สาวดอยก็ให้หัวใจพลังบวกพลังบวก นิสาบอกทำงานไปด้วยนะคะสาวดอยก็แอบแอบแอบตุ๊กตา Wi-Fi อย่าไปอย่าไป หัวใจพลังบวกนะคะอิตาเลีย Hope you ever have เขาบอกว่าอะไรนะ ฉันหวังว่าขอให้คุณมีความสุข every night day แต่ชื่อจำไม่ได้เดี๋ยวอ่า Italian Family Boulder ยู เค อ่านผิดอ่านถูกยายขอโทษเด้อ ก็นะ คืออย่างนี้พี่น้องยาย ยายก็ ต้องหัดขึ้น ของที่ยูเขานะคะ ทีนี้มันบางครั้งมันก็ลืมด้วยความแก่ มันก็ไม่รู้จะตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นอะไรอย่างนี้นะ ยายก็เลยจำไม่ค่อยได้นะคะต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะคะไม่งั้นก็ลืมเพราะว่า มันบางบางรุ่นบางบางบางมือถือมันไม่เหมือนกันน่ะนะ บางมือถือมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ เลยไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงคะค่ะ ให้กำลังใจมา love สาม love สี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ กำลังใจ ขึ้นไม่นานค่ะยายขึ้นไม่นาน เพราะว่าเราจะได้ไปเว้นนะคะ จะได้ไปเที่ยวหาเพื่อน แค่มาสวัสดีนะคะ พี่เสือก็ Hi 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 Thai Family สวัสดีจากนิสาลอนดอน ขึ้นคนเดียวก็ยากนี่นะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> แต่ก็สู้ค่ะ สู้สู้นะคะ พี่น้องสู้ ด้นด้นด้นเอาพี่น้องเหมือนซอยเข็มเอานะคะ ไผซิมี ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ สู้แมนค่ะแมนนะคะ ตอนนี้ก็ในเวลาที่ของเยอรมันนะคะ พี่น้องหกชั่วโมงจากประเทศไทยนะคะ โอ้สบายดี คุณโยม สบายดีค่ะ ท่านอาจารย์ กราบนมัสการท่านอาจารย์นะคะ กราบนมัสการค่ะ สบายดีค่ะ ตอนนี้ก็ร่างกายก็แข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ ขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงก็พร้อม พร้อม พร้อมที่จะไปทำงานค่ะ นะคะ ขาก็เริ่มดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็คงจะเข้ามาอยู่ในสภาพปกติ ก็คงอีกไม่นานนะคะ ขอบพระคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็รอฟังคำสั่งหมอนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ค่อยว่ากัน พี่ไทยไทยสวัสดีจ้าพลอยนิสาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพลอยนิสา นะคะ ตอนนี้นั่งดูโทรศัพท์เพราะว่าพี่น้องมันมีลูกเล่นเยอะ ของท่านประธานใหญ่ จิ้มโน่นจิ้มนี่ขึ้นไปขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อยายขึ้นไม่นานนะคะ พี่น้อง ขึ้นเพื่อเอ๊ะสวยยังเนาะยายไทยๆเนี่ย <laughs> พอนิสาก็บอกว่านมัสการหลวงพี่จ้านะคะ ห้าล้านดวงใจ ขอบพระคุณค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา สวัสดีค่ะ คุณพลอยนิสาไหว้ไหว้ไหว้จากนิสาลอนดอนนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นเวลาหกชั่วโมง ถ้าตอนนี้เป็นเมืองไทย ยายไทยไทยคิดว่าถ้าหกชั่วโมงก็กลับหัว น่าจะเป็นอยู่ที่หกโมงหรือหกโมงครึ่ง พลอยนิสาสวัสดีทุกบ้านจ้า ใช่ไหมพลอยนิสาน่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าหกโมงใช่ไหม ประมาณ น่าจะหกโมงเย็น ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะใช่ไหมเอ่ยหรือจะจำผิด เพราะช่วงนี้เป็นหน้าหนาว winter เป็นหน้า winter นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะคะพี่น้อง กับคุยกันนะคะ อ้าวหกโมงหกโมงจ้ะแมนเห็นไหมยายไทยๆเดาถูกกับหัวนาฬิกา ที่นี่เป็นเที่ยงที่เมืองไทยก็จะต้องเป็นหกโมงเย็นจำได้จำได้นะคะหนึ่งสองสามไม่เอานะโอ้ อย่าเขียนคำนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวพี่ยูเขาเห็นแล้วไม่ปลื้มนะคะ ขอไม่ไม่ต้องเขียนคำนี้ได้ไหม พอนิสาก็บอกสวัสดีค่ะ Family หกโมงนะคะ โอเค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่เหมาะสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะไม่ เขาพูดยังไงอ่ะ คือแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่พูดดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ แอดมิน ขอบคุณนะคะ แอดมินของยายไทยไทยนะคะ นะคะ แต่ขอบพระคุณ ขอบพระคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ก็เหลืออีกสี่นาทีนะพี่น้องเนาะ ยายก็จะลง เพราะขึ้นไม่นานเนาะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปซื้อตั๋วไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้นะคะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือไปหาพี่น้องเรานะคะ ยิ้มเยิ้มนะคะ พลอยนิสาหกโมงค่ะนะคะ ก็พี่นิสาสวัสดีจ้าพลอยนิสาพลอยนิสาแฟมิลี่ ห้าล้านดวงใจ love love นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ถ้ายายมีเวลานะคะ ยายก็จะขึ้นมาสวัสดีมา อะไรประมาณนี้เนาะพบปะกันนะคะ มาคุยกันพอได้ทำงานก็ นะคะ ก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลานะคะ แต่ยายก็จะขึ้นไม่นาน เพราะว่าจะเอาจะได้มีเวลาไป ไปเยี่ยมเยือน ประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ พี่น้อง เราก็จะไปโน่นประเทศไทยมั่งไปประเทศนู้นประเทศนี้ไปหาเก็บเห็ดนะคะ เราก็จะได้ ไปให้ กำลังใจเพื่อนๆของเรานะคะ ยิ้มยิ้มหนึ่งสี่หนึ่งสอง เค ดี เอ เนี่ยค่ะ ก็โอเคนะ ขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะจากลอนดอนก็ให้หัวใจพลังบวกนะคะ ให้ตุ๊กตา Wi-Fi นะคะ ก็เหลือประมาณอีกสองนาทีนะคะ ยายไทยๆก็ จะลงไลฟ์แล้วก็จะทำแบบนี้ถ้ามีเวลาก็คือฝึกนะคะ ฝึกฝึก เพราะสิ่งที่เราไม่ฝึกมันก็ทำให้ลืม แล้วยิ่งยายไทยๆด้วย ยิ่งแก่แล้วก็ยิ่งจะหลงหลงลืมลืมนะคะ ยายจำไม่ได้ยายก็ต้องจดนะคะ เพื่อที่ จะไม่ลืมอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ <laughs> เป็นอะไรที่มายังใหม่นะคะ ยังไม่ยังไม่ชินมือ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำบ่อยๆ ใช่ไหมพี่น้องนะคะ ยายก็ต้องทำบ่อยๆนะคะ ก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องเนาะดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุข สิบสี่ นาทีแล้วนะคะ พี่น้องก็จะเดี๋ยวก็ยายก็จะลง ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้มาเป็นกำลังใจให้ยายไทยไทย ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขมากๆ คิดดีทำดีนะพี่น้องเนาะ เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ขอมีความปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจยายไทยๆนะคะ พี่น้อง ถ้ามีโอกาส เราก็ได้พบกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นยายไทยๆขอให้พี่น้องมีความสุขอย่างดีในวันอาทิตย์ ให้ยิ้มให้สวย ให้มีความสุข และก็สนุกในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์อยู่กับครอบครัวนะคะ พี่น้อง ครบแล้วค่ะ ยายไทยๆลงนะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ